สวัสดีครับ วันเสาร์นะครับ บ่ายๆนะครับ มาดูสวนนะครับ ดูคอกวัวนะครับ วันนี้นางแดงไปผูกไว้ที่สวนในหมู่บ้านนะครับ วันนี้ไม่ได้ฝนตกเลยออกไปผูกที่สวนในหมู่บ้าน ขี้วัวนะครับ ยังไม่ได้รวมกันเลยเก็บรวมกันนะครับ เอาไว้ใส่ในสวนนะครับ ต้นไม้ต้นกล้วยนะครับ นี่นะครับ เยอะไปหมดเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในสวนนะครับหญ้ารกขึ้นขนาดไหน วันนี้นะครับ เครื่องมือพร้อมนะครับ พร้อมเลยนะครับ นี่นะครับ เครื่องตัดหญ้าพร้อมแล้วนะครับ แดดร้อนๆนี่พร้อมนะครับ นี่นู้นนะครับ ดูหญ้านะครับ รกมากเลยนะครับท่วมแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ เกือบเท่าแล้วได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ เมื่อสองเดือนที่แล้วรู้สึกว่าผมรีวิวนะครับ ลงคลิป ไปให้ท่านผู้ชมดูผู้ติดตามดูนะครับ ทุ่งนาตรงนี้นะครับ ไม่มีข้าวนะครับ ผมก็ปล่อยเอ่อน้ำจากโซลาร์เซลล์นะครับ พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ ตอนนี้เดือนกันยานะครับ วันที่สามกันยานะครับ ข้าวเติบโตเร็วมากเลยนะครับ แต่หญ้านี่นะครับท่วมเลยนะครับ มองไม่เห็นทางเดินเลยครับ นี่ทางเดินครับ ทางเดินที่จะไปบ่อนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า แต่ผมใช้คำว่าโคกหนองนานะครับ แต่โคกหนองนาผมจะไม่เหมือนที่เขาเรียกกันนะครับ ตรงนี้เป็นโคกนี่นะบริเวณนี้โคกวัว เป็นโคกครับ ตรงนี้คือนานะครับ นี่นานะครับ มีป่ากล้วยครับ เนี่ยป่ากล้วยนะครับ กล้วยนี้ขายตลอดทั้งปีครับ ไม่ต้องปลูกเยอะครับ ปลูกพอกินนะครับ แต่กินจนจนเหลือนะครับจนขายนะครับ มะม่วงลงฤดูครับน้ำดอกไม้สีทองนะครับ ลงฤดูมายังไงไม่รู้นะครับ ก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ นี่นะครับ กล้วยนวาบ้านนะครับ ดูทางเดินนะครับหญ้าคาเต็มไปหมดเลยนะครับ เมื่อกี้ผมว่าโคกตรงนี้โคกนะครับ โคกตรงที่ปลูกมะม่วงกล้วยนะครับฝรั่ง ตรงนี้นานะครับ ดูหนองผมนี่นะครับหนองนะครับ นี่คือหนองของผมก็เรียกว่าโคกหนองนานะครับหญ้าคาเต็มไปหมดเลยครับ วันนี้ผมจะตัดเสร็จหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตัดได้แค่ไหนก็แค่นั้นครับ ก็เวลามีน้อยนะครับ วันนี้ผมกลับมานะครับ มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่แล้วก็มาดูสวนของตัวเองด้วยครับฝรั่งนะครับมะพร้าวเพิ่งลงไปนะครับหญ้ารกมากครับ ไม่มีเวลาที่จะตัดนะครับ ดู ฝรั่งนี่ครับตัวนี้เป็นสาลีน้ำผึ้งนะครับ ปลูกแบบธรรมชาติเลยครับ นี่นะครับโตแล้วตรงนี้นะครับโตแล้วนะครับ เก็บได้แล้วแหละนะครับ ตรงนี้ นะครับ กล้วยก็รกไปหมดนะครับ รกไปหมดเลยดูยาคานะครับเต็มต้นมะม่วงเลย ทางเดินไม่มีเลยนะครับ รกมาก ตอนนี้ผมก็ตัดได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ เอาตามที่ตัดได้นะครับ เรื่อยๆครับไม่ต้องจ้างเขานะครับ ถือว่าออกกำลังกายในตัวนะครับ กลับมาจากทำงานนะครับเจอแบบนี้ครับสดชื่นเลยนะครับทุ่งนานะครับ ทุ่งนานะครับ ตรงนี้พื้นที่ประมาณสี่ไร่นะครับ ทำไว้กินเองนะครับ ข้าวหอมมะลิ นะครับสุรินทร์นะครับปลอดสารเคมีนะครับ ใส่ปุ๋ยขี้วัวนะครับ นี่ครับมะม่วงฝั่งนี้ก็มีลูกอยู่พอได้อยู่เหมือนกันนะครับหลงฤดูมานะครับ นี่ มะละกอครับปลูกทิ้งไว้เลยนะครับ ปลูกทิ้งไว้มะละกอครับดูนะครับ ไม่ได้ดูแลนะครับ ก็จะเป็นสภาพแบบนี้ครับ ต้องทำก่อนเกษียณนะครับ เดี๋ยวเกษียณไปปลูก หลังจากเกษียณแล้วไม่รู้จะกินตอนไหนนี่นะครับกล้วย ทิ้งไว้นะครับ ปลูกทิ้งไว้เลยนะครับ ออกหลายเครืออยู่นะครับ ดูลูกนี้ครับเต็มเลยครับ ใครสนใจนะครับ มะละกอนะครับ ตามได้เลยนะครับ นี่ปลูกทิ้งไว้นะครับ ขนุนนะครับ หญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ ดู เนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียก ต้นอะไรไว้กินกับลาบนะครับ ลาบ นะครับ ปลูกไว้ ตัดหญ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเริ่ม การตัดหญ้าก่อนนะครับ หญ้าก่อนครับ ตัดเครื่องนะครับ โอ้มีรถติดด้วย นะครับ แดดร้อนมากนะครับ เอา ไม่ได้สตาร์ทนานเครื่องนะครับ อ่านะครับ เมื่อกี้ตัดหญ้านะครับ ตัดเสร็จแล้วครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ แตกต่างจาก เมื่อกี้นะครับ ที่ผมให้ดูก่อนตัดนะครับ อันนี้หลังตัดนะครับ ตรงโซลาร์เซลล์ก็ ไม่มีหญ้าแล้วครับ เดินสะดวกแล้วนะครับ นี่นะครับ ไม่รกแล้วนะครับ เดี๋ยวหญ้าที่ตัดนี่ เดี๋ยวผมจะ เอาคาด มา กองกองไว้ให้นางแดงกินนะครับ ตอนเย็นนะครับ ก็ขณะนี้ก็นางแดงก็คงอิ่มนะครับ ในหนึ่งมื้อวันนี้นะครับ นี่หลังจากเมื่อกี้ผม เป็นไงครับ สะอาดตาขึ้นเยอะเลยทีนี้นะครับ ก็ฝนก็จะตกแล้วด้วยนะครับ ตกทุกวันนะครับ ทางบ้านบอกว่าตกทุกวันเลยนะครับ ไม่มีว่าที่จะหยุดนะครับ ตก ไม่ตกเช้าก็ตกเย็นนะครับ หลังจาก ตัดหญ้า เสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็ จะ เป็นการเก็บ หญ้าให้กับนางแดงนะครับ ไว้ให้กินตอนเย็น นะครับ เก็บหญ้าไว้ให้ นางแดงกินตอนเย็นนะครับ อิ่มแน่เลยนางแดงวันนี้นะครับ หลังจากตัดหญ้าแล้ว นะครับ ฝนก็จะตก ตัดหญ้านะครับ นี่นะครับ ไปกินตอนกลางคืน นะครับ หนึ่งคันรถ กินเลยสบายวันนี้น้องแดงฝนตกก็ไม่กลัว นะ เป็นไง โอเคไหม สบายดีนะน้องแดงไม่เจอกันตั้งหนึ่งเป็นเดือน นี่นะครับวัว มีอยู่ตัวเดียวนะครับ มีอยู่ตัวเดียว ท้องหกเดือนแล้วครับ ท้องหกเดือนแล้ว ใจเย็นนะเดี๋ยว คนให้หมดก่อน ใจเย็น เพิ่งเพิ่ง ดูดู หิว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  ไปกินหญ้าที่สวนไม่พอเหรอนะ แรง
มาดูนางแดงกินหญ้านะครับ เมื่อกี้ขนให้แล้วนะครับ เป็นไงนางแดงโอ้กินเต็มที่เลยมาจากสวนยังกินไม่อิ่มเนี่ยใช่ไหม กินทั้งวันอ่ะ ท้องหกเดือนแล้วนะครับ ท้องหกเดือนแล้วนะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับ นี่ฟางไว้ให้นางแดง นะครับฟางนะครับ ไว้รอบๆของคอกนางแดงนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อิ่มแล้วใช่ไหม โอ้หญ้าเต็มรางเลย ท้องหกเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวลูก จะออกมาประมาณ ปีใหม่ช่วงปีใหม่ใกล้ๆปีใหม่นะครับ ก็น่าจะออกมานะครับ คงอ้วนน่าดูเลยลูกหกเดือนแล้วครับท้องโตเต็มที่เลยนี่ครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ มาตัดหญ้านะครับ ที่สวนให้นางแดงกินหลังจากกลับมาเดือนละครั้งนะครับ ที่สวนหญ้ารกมากอย่างที่ผมถ่าย ก่อนหน้านี้นะครับ ให้ดูก่อนตัดหญ้านะครับเห็นไหมครับหญ้ารกมากแล้วก็ตัดเสร็จแล้วก็เอาหญ้ามาให้นางแดงกินนะครับช่วงเย็นนะครับ นี่ก็กินอิ่มแล้วนี่นะครับ ก็วันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับ กดติดตาม นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ